ตอนนี้อยู่กับ N1XD วันนี้ผมจะมาบอกอีสเตอร์เอกนะ รีบกดก่อนเอาออกนะ โอเค วันนี้คลิปไม่มีอะไรมาก โอเค ไปดูกันเลย let's go อย่างแรกให้มาก่อนนี้แล้วกดเข้าไปเลยครับ กดตรงไอ้เขียวๆนะ อ่ะ พอกดมาแล้วมาตรงนี้ใช่ไหมครับ เดินตามมา เฮ้ย มองซ้ายมือครับ แล้วตรงไปครับ ตรงไปได้เลยครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ตรงไปครับ น่าจะตรงนี้มั้งนะ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ ทุกคนดู ทุกคนดู คลิก คลิกตรงนี้นะ คลิกตรงนี้ ผมลืม คลิกเรื่อยๆ อ่ะ เออ โอเคนะทุกคน แค่นี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย ผมคือนักหลงทาง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ โอเคครับ บ๊ายบาย ไปละ ไอ้เหี้ย เอาแค่นี้แหละ รีบเก็บไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเขาบอกว่า อัปเดต อีกหลายปีต้องใช้ <laughs> เอาไปละ ไอ้เหี้ย